สวัสดีพี่ๆนานาที่รักในการตกปลาเหมือนผมนะครับ อยู่กับสิงห์คลิปนี้มาที่อำเภอระโนดครับผม วันนี้น้องแสนเจ้าถิ่นทักผมมาครับว่าพี่นะมาตกที่นี่ไหมครับ ปลาเยอะดี และแล้วเราก็ได้เดินทางไกลมาที่อำเภอระโนดครับ ผมไม่ได้เจอปลาช่อนเยอะๆแบบนี้มานานมากแล้ว
ตอนนี้กำลัง ซื้อของ วันนี้มากับน้องนายแล้วก็น้องพีทเหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะไปกันที่อำเภอ ระโนด เดินทางประมาณสองชั่วโมง ออกจากบ้านตอนตีสี่ครับ มารับน้องๆตอนนี้ตีห้าครึ่งละ ไม่รู้ถึงกี่โมงไปดูกันครับ วันนี้ลืมพากระติกนะครับและนี่ครับสิ่งที่เราเอาใส่น้ำแข็งคืออะไรมาดู นี่กระติกใช่ไหม
ระหว่างเดินทางนะครับ ฝนก็ตกลงมา ใจนี่หายแวบเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของวันนี้ก็คือลมโคตรแรง นี่คือจังหวะแรกนะครับ เจ้าถิ่นวัดขึ้นมาครับ พวกผมกำลังเดินมา ยังไม่ทันอะไรเลยครับ ก็วัดขึ้นมาแล้วครับ ผมกำลังเตรียมกล้องกันอยู่นะครับ
พวกผมกำลังเดินเข้าครับแต่เจ้าถิ่นได้แล้ว
กินนี่
เจ้าถิ่นได้แล้วครับตัวแรก
ไฟครับ
กบไฟพีเอส
แล้วตัวที่สองของเจ้าถิ่นก็ตามมาครับ ติดติด
หมายเดียวครับ
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเอาอีกแล้ว ไอ้เล่ไอ้เล่เยอะอะ
กบไฟ
มาดูจังหวะของน้องพีทก็บ้างครับ ตีออกใบไม้แรกครับ แล้วก็โดนเลยครับ ไม้แรกก็โดนเลยทันที
อืม กัดเลยกัดเลย ตัดเร็ว
หมายตรงนี้เป็นหมายบ่อกุ้งเก่านะครับ อยู่ที่อำเภอระโนดนะครับ น้องแสนพาพวกเราเข้ามานะครับ เราเดินทางมาจากหาดใหญ่ครับ ร้อยกว่ากิโลครับ เพื่อมาที่หมายนี้นะครับ น้องแสนบอกว่ามีตัวแน่นอนมาเลยครับนะ พวกเราเลยมาครับ
โอ้ยเรียบร้อย
มาถึงเจ้าถิ่นก็อัดโชว์เป็นว่าเล่นเลยครับ นี่แต้มที่สามของน้องแสนแล้วครับ
เห็นไหมนะ
พวกผมกำลังเดินเออระเหย
เต็มปาก
เต็มปากเลย
ลอยชายกันอยู่อีกครับ
ดีกบไฟกินไวทุกหมายครับใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ควรมีไว้ติดกลอง น้องแสนสามแต้มนะครับเจ้าถิ่น
แล้วผมก็เดินไปอีกที่นึงครับ หันมาอีกทีน้องพีทเดินมาถ่ายน้องแสนอีกแล้วครับ อันนี้คือตัวที่สี่ของน้องแสนแล้วครับ ถึงเวลาผมได้เฉิดฉายบ้างแล้วครับ มาครับ มาดูผมตีกันบ้าง นี่คือไม้แรกที่ผมหวดออกไปครับ เรียบร้อย โดนแน่นอน
ยากครับติดยาก ไม่มาไม่รู้
ผมต้องขอโทษนาๆด้วยนะครับ คลิปนี้เสียงลมมันจะแทรกเข้ามาเยอะหน่อย ผมใช้ไมค์ช็อตกันนะครับ แล้วก็ ใส่กันลมนะครับ แต่ว่ามันกันไม่ได้ ตอนนี้แฟนผมได้ซื้อไมค์ตัวใหม่ให้แล้วครับ และก็กันลมได้ดีแน่นอนครับ
ไฟสีขาว
หลังจากนี้นาๆจะได้ฟังแบบภาพและเสียงแบบชัดเจนครับ เพื่ออรรถรสในการรับชมครับ เพื่อท่านผู้ชมผมทำได้
ดีกบไฟกินไว้ทุกหมายใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ควรมีไว้ติดกล่องจัดไปกบไฟ บี เอส แต้มแรกนะครับเจ้าถิ่นหวดไปสี่แล้วผมได้เพิ่งได้ตัวเดียวน้องพีทได้อีกตัวนึงส่วนน้องนายวันนี้ตากล้อง ฝากด้วยครับอุ้ย โอเค มาดูครับเจ้าถิ่นได้กี่ตัวแล้วครับเจ้าถิ่น นี่ ยอดครับ น้องแสนเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
มาดูจังหวะของน้องพีทกันต่อครับ จังหวะนี้น้องพีทหวดออกไปแล้วกรอกลับมาเรียบร้อยครับ แน่นอนโดน
นะครับ ดูนะครับกบไฟ บี เอส กบไฟ บี เอส
กล้องวันนี้ผมพาไปทั้งหมดสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งติดอยู่ที่คอน้องพีทนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่ที่น้องนายนะครับ ตามถ่าย มาดูจังหวะนี้ของน้องพีทอีกแล้วครับ น้องพีทตีออกไปครับ เคาะเคาะเจิกเจิกนิดนึงครับ เพราะว่าในหญ้าตรงนี้หญ้ามันรก และแล้วก็บวกเรียบร้อย
กัดนะครับ กัดแล้วครับ กบไฟ บี เอส
อัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับ ตีกบไฟกินไวทุกหมายใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ควรมีไว้ติดกล่องจัดไปกบไฟ บี เอส ฝากด้วยครับ ใครยังไม่มีติดกล่อง ผมทำเหยื่อมาเป็นทรงหยดน้ำนะครับ เพราะว่า ปลามันไม่ค่อยระแวงนะครับ ทรงนี้มันมาแหลมๆ
กบไฟ บี เอส
ผมกับน้องนายอยู่อีกฝั่งนึงนะครับ ต้องซูมมาครับ ได้รูปหล่อๆอีกแล้วน้องพีท แล้วก็พอผมเดินไปฝั่งนู้นครับ น้องพีทก็เดินมาเจ้าถิ่นหวดอีกแล้วครับ ขึ้นมาไซส์สวยแล้วครับตัวนี้ แล้วเราก็บุกเข้าไปด้านในนะครับ เพราะว่ามันเป็นบ่อกุ้งร้างนะครับตรงนี้ ผมบอกคนเดินตามหลังเลยครับว่าระวังนะครับ
เต็มกราฟเลย
มีขี้วัวอยู่และน้องพีทมันไม่ได้ยินครับ เรียบร้อย โดนกันเต็มเต็มตีน
ยา พี่พีชปลาขี้หัวเต็มปีเลย เต็มกราฟเลยเนาะ ขอดูขาหน่อยครับ
ผมบอกน้องมันแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ยินครับ โดนเต็มเต็มครับ มาดูช็อตนี้ครับ มีรูอยู่นิดหน่อยครับ น้องพีทก็ตีเข้าไปครับ แล้วก็กอกลับมาครับ ไม่ต้องกลัวครับ กบไฟ บี เอส ใบหลิวลั่นๆครับ ตีเข้าไปอีกหนึ่งไม้ครับ หยอดปุ๊บ ดูครับ ระยะทำการแค่นิดเดียวนะครับ ทีนี้พอตีไม้ที่สอง เห็นเลยครับ ปลาช่อนมันโผล่ขึ้นมา แล้วไม้ที่สาม
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
จะอดใจไหวเลยครับ โดนครับบับ
ลอยอยู่มาลอยอยู่ มันเปรี้ย โดนครับโดน เห็นเลยลอย
ว้าวไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
กบไฟ บี เอส นี่เปล่าวะโอ้ย
มาดูจังหวะต่อไปนะครับ บอกแล้วว่าตีกบไฟกินไวทุกหมายใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ควรมีไว้ติดกองครับ จัดไปกบไฟ บี เอส ครับ ถ้ามีตัวยังไงก็กัดครับ เพราะว่าผมทำทรงหยดน้ำปลาเคี้ยวๆก็โดนครับ กัดง่ายๆ
โดนครับโดน โดนครับ
ปลาส่วนใหญ่วันนี้จะเป็นมาจากกล้อง
ไฟบีเอส
GoPro นะครับ ซึ่ง GoPro อยู่ที่อกน้องพีทนะครับ
พี่สิง
กล้องใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้ครับวันนี้
พี่สิง
ลมมันแรงเกินครับ เสียงรบกวนเยอะมากๆ
นี่
ตรงนี้ร่องน้ำนี้ผมมองมันเป็นน้ำเค็มผสมน้ำจืดครับ มันก็เลยเป็นน้ำก่อยๆผมว่าไม่มีตัว
เดินตามแต่น้องนายครับน้องพีทได้อีกแล้วแป๊บนึง
ผมก็เลยไม่ตีครับ
ดูไม่ดู
ผมให้น้องพีทตี ผมเดินมาถ่ายน้องนายฝั่งนี้ และแล้วก็นั่นนะครับ น้องพีทยกมาอีกแล้วหนึ่งตัว ไซส์สวยๆครับ มาดูจังหวะต่อไปครับ ร่องตรงนี้นะครับก่อนขามาเราตีกันพักหนึ่งแล้วครับ มันไม่กัด แล้วทีนี้ฝนมันตก พอหลังฝนตกครับ น้องพีทเลยมาย้ำดูใหม่ครับ และแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันกัดครับ และหลุมนี้กัดทีเดียวสามตัวเลยครับ
โดน โดนครับมา ไฟ บี เอส
แต่ปัญหาของจุดนี้นะครับ มันจะมีต้นไม้ล้มขวางนอนขวางอยู่ตรงนั้นครับ แล้วเวลาตีไปน้องพีทมันจะตีข้ามต้นไม้เนี่ยครับไป แล้วก็พอตอนกอกลับครับ มันจะติดต้นไม้ครับ แต่ตัวนี้ตัวแรกโชคดีครับ ดึงแล้วมันหลุดออกมา ปลาไม่หลุดครับ ตัวนี้ก็เลยได้ขึ้นมาครับ
ไฟ บี เอส
ตัวเหยื่อกบไฟเป็นทรงหยดน้ำนะครับ ใบด้านล่างเป็นใบเคาะ ใบด้านบนเป็นใบตีฟองครับ เป็นรูๆหัวกะโหลกไว้ตีฟองอากาศ สำหรับปลาช่อนเคี้ยวๆครับ ถ้ามีตัวยังไงก็โดนครับ
ไฟ บี เอส
พอน้องพีทปลดเหยื่อออกจากตัวแรกเสร็จครับ แล้วก็มาหวดไม้ที่สองครับ แล้วมันก็กัดอีกครับ ตัวที่สองมาดูกันครับ แต้มนี้สำหรับหลุมนี้นะครับ หลุมเดิมเลย หลุมเมื่อกี้เลย เราเดินดูหลายๆหลุมนะครับ หลุมนี้เป็นหลุมที่สวยที่สุดแล้ว
โดนอีกแล้วกบไฟ บี เอส ดูเดิมเลยครับ กบไฟ บี เอส
แล้วก็หลุมเนี่ยตอนขามาครับ เราลุมตีกันเยอะมาก แต่มันไม่กินครับ แต่ว่าพอหลังฝนตกอะครับ น้องพีทลองมาตีดูมันเลยกินครับ
นี่เป็นตัวที่สามของหลุมเดิมนะครับ ดูครับตัวนี้ว่าจะเอาขึ้นได้หรือเปล่า น้องพีทตีข้ามไม้ไปเหมือนเดิมครับ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว หยอดตูบเรา ดิดหยดดิด ไอ้ยาตั้งเบื่อ ขึ้นตั้งวะ มันวิ่งมานี่ มันวิ่งมานี่ มันวิ่งรถมานี่อีกแล้ว มันตืบลาวิ่งเนี่ยวาลี ตืบนัดเดี๋ยวลุ่มนี่ ฮะอือรุด มัน เฮีย
นั่นแหละครับเสียดายมากๆครับตัวนั้นมันใหญ่เกินไปครับมันดึงข้ามไม้มาไม่พ้นครับตัวมันใหญ่มาก นี่คือผลงานตอนนี้นะครับที่ได้มาจังหวะต่อมาครับผมยืนถ่ายน้องนายอยู่ครับให้น้องนายตีมุมนี้ผมว่ามันน่าจะมีตัวครับ แต่ว่าเปล่าเลยครับ
วาเล่
จังหวะที่ผมถ่ายอยู่หันมาอีกทีครับได้ยินเสียง นี่ครับ
นู่นครับนู่นครับ
และแล้วเจ้าถิ่นก็เอาขึ้นมาโชว์อีกหนึ่งตัวครับ
นู่นครับ
สุดยอดจริงๆครับเจ้าถิ่นวันนี้คว้าไปหลายตัวเลยครับ
มาแล้วครับเริ่มเต้งแล้ว
น้องแสนครับผมได้มาอีกหนึ่งแต้มจังหวะต่อมาครับไม่ทันได้ถ่ายครับและวัดขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มครับ
หยุดงอกลองไม่ทำท้ายไอ้ควายเอ้ ย ไอ้คนคนตอกก็ไม่ได้เห็นดิกูบอกว่าจับจับ
แต้มนี้สำหรับน้องนายครับผม
อ่าฮะ
ปลาจนขดปลาจนขด
จับบอดี้
ปลาช่อนคดครับปลาช่อนคด นี่ สีแดง
ตัวปะยานาแต่
นะครับ ดีกบไฟกินไว้ทุกหมายจะได้เด็กและผู้ใหญ่ควรมีไว้กล่อง
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ตัวนี้เอากลับไปเลี้ยงครับถ้าถ้ารอด
เออเรียงได้นะ
คดแคทคดแคท
น่าไม่ใช่ตู้ได้นะ
เดี๋ยวใส่ตู้ครับถ้ารอด
เร่งปรากฏ พอเช้า
โอ้ยเหนื่อยจังวันนี้ตกปลา โอ้ย เหนื่อยจังวันนี้ตกปลา
จังหวะต่อมาครับผมแพนกล้องไปถ่ายน้องพีทนะครับ ผมจะถ่าย action ของเหยื่อนะครับ แล้วถ่ายไปถ่ายมาครับจังหวะที่กำลังถ่ายน้องพีทอยู่
อะไรพอผมถ่ายน้องพีทครับน้องแสนได้พอผมถ่ายน้องแสนน้องนายได้ โอ้โหมันเป็นอะไรครับวันนี้ นี่ ตีซูมเข้าไปเลยตีกบไฟกินไว้ทุกหมายใช้ได้เด็กและผู้ใหญ่ควรมีไว้ติดกล้อง เต็มข้อรอดเต็มแข้งครับตามสโลแกน
จังหวะต่อไปครับผมยืนถ่ายน้องแสนอยู่น้องพีทเดินผ่านผมไป
นายเรื่อง อุ้ย
แล้วก็น้องนายก็วัดขึ้นมาเลยครับปลากัดคาตาเลยครับนั่นไงลอยละลิ้วเลยครับจังหวะนี้
ทำไม อือ โดนอีกแล้วครับท่าน
สงสัย งึดมานานแล้วครับปลาไม่ยอมกินครับ
มันก็เป็นก็แบบนี้เลยครับ ตัวที่สองของน้องนายดีกบไฟกินไว้ทุกหมายใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ควรมีไว้ติดกล้อง สั่งจัดไปอาเต็มข้อล่อเต็มแข้งตามสโลแกนข้างแขนของเราครับ
อย่าโคกพี่
นี่ ลอยแน่นอนทุกตัว
จังหวะต่อมาครับตรงนี้เราต้องแหวกโพรงหญ้าลงไปตีนะครับเพราะว่า มันรกครับเรายืนตีไม่ได้เลยครับ นี่ครับจังหวะนี้จังหวะสวยเลยครับเห็นกันชัดๆเลยครับ
บึ๊บ เรียบร้อยครับ อุ้ยใช้ใช้สวยใช้สวย ตัวนี้ดูดนะครับ อ่าสุดยอดเอาขึ้นมาก่อน เรามาคุยกันข้างบน <laughs> ดูครับกว่าจะได้แต่ละคลิปครับพวกเราต้องบุกป่าฝ่าดงลงไปครับ และวันนี้มุมกล้องก็ถ่ายยากเพราะว่าหญ้ามันเยอะแล้วก็ลมก็แรงครับ แต่คลิปนี้ได้ปลาเยอะจริงๆครับ นี่ ไซส์สวยๆเลย นี่ให้ดูในปากนะ สีแดงอย่างเงี้ย กบไฟ บี เอส ครับ ขนาด สามจุดสาม น้ำหนัก หกจุดห้า กรัม ตีกบไฟกินไวทุกหมายใช้ได้เด็กและผู้ใหญ่ควรมีไว้ติดกล่อง เหมือนเดิมครับตามสโลแกน นี่ อัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง ฝากด้วยครับกบไฟ บี เอส สวิงจะแตกแล้วครับสวิงจะแตกแล้ววันนี้ เย็ดบ้อง <laughs> เต็ม เต็มคาราเบล
จังหวะต่อมานะครับผมชี้ให้น้องนายตีเข้าไปมุมนั้นครับแต่น้องนายไม่ยอมตีง่ายครับและแล้วน้องแสนก็ตีเข้าไปครับ
ดูดาราโนเดีย มันด้วยนะ
แล้วก็ ได้อัดเลยครับ
ซื่อ ผู้ว่าแล้วครับเต็มเต็มครับโอ้ยเฮ้ย
ได้ยินเสียงเฟืองรูดไหมครับ
เฮ้ยยา
ตัวนี้ถึงกับเฟืองรูดเลยนะครับรอกที่น้องใช้เฟืองรูดครับเลยทำให้มันหลุดครับตัวนี้ไซส์ใหญ่มากๆหัวไม่ยกเลยครับตัวมัน มาดูจังหวะน้องพีทกันบ้างครับจังหวะต่อมาน้องพีทเดินนำหน้ามาครับตอนนี้เราจะกลับกันแล้วครับ และแล้วก็งัดมาอีกหนึ่งแต้มครับสำหรับน้องพีทมาดูกันครับนี้น้องพีทตีไปไกลมากๆนะครับแต่น่าสังเกตดีๆนะครับ
ตัว
มันจะมากัดเอาตอนหัวมุมใกล้ๆถึงนะครับตัวนี้คือตัวส่งท้ายก่อนกลับเลยนะครับ
โดนอีกแล้วครับท่าน แล้วนะ ไฟเบียด กัดข้างหน้าเลยนะครับ สิง สิง
ฝั่งนี้หลุดครับแต่ฝั่งนู้นได้ นู่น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 ฝั่งนู้นกำลังหยิบอยู่ ดอยตัวนั้นย้อย
ไม่ละ ลันเลยดิ
นี่น้องชีวิตอีกแล้ว ได้เวลากลับบ้านครับวันนี้เรามาครึ่งวัน ตอนนี้บ่ายสองแล้ว เรากลับแล้วมาดูผลงานปลารวมวันนี้เจ้าถิ่นครับนี่เลยน้องแสน น้องพีทแล้วก็น้องนาย มาดูปลารวมกัน ประมาณ ตัววะนี่หนักยาว ว่ายี่สิบสอง ยี่สิบสองตัว ฝากด้วยครับ กบไฟ บี เอส ตามสโลแกนอัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง ตีกบไฟกินไว้ทุกหมายใช้ร่างเด็กและผู้ใหญ่ควรมีไว้ติดกองจัดไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับอยู่กับ
ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปครับสวัสดีครับ